เอาใบแก่ๆ
สุกก็ได้มันสุกง่ายหน่อยถ้าอยากให้ติดเดียวก็เอา ใส่ ใส่เสร็จ แล้วเอาใบเขียวใส่ตามหลัง
อ๋อเอาใบแก่ใส่ก่อน
ครับใบสุกใส่ก่อนครับที่ใส่ตามหลัง
ครับผม
ทีนี้เราก็จุดแล้วมันก็ไหม้แต่ข้างล่างควันมาร้อนๆมันก็ไหม้ไปเรื่อยๆ มันก็มีแต่ควัน
ครับผมอันนี้คือวิธีการไล่ยุงที่นี่
ครับใช่
ครับผมจุดจนปี๊บจะผูกหมดแล้วเนาะ
ผูกจะผูกมาแล้วนี่เคยเล่าไปหมด
พี่ครับตอนนี้วัวราคาถูกมากเลยนะ
ถูกครับ
ทำไม ยังเลี้ยงได้ครับในเมื่อราคาถูกๆนี่
ก็ใจมันรักเนาะ ใช่ใจมันรัก เคยเลี้ยงแล้วก็ใจมันรักก็เลี้ยงไปเห็นมันก็มีความสุขไง
อ่ะผมถามนิดๆนะพี่นะ
ครับ
ความสุขที่ได้จากการเลี้ยงวัวนี่เป็นความสุขแบบไหนพี่
มันเป็นความสุขทางใจนะ มันเห็นแล้วมีความสุขไงมันเห็นใจเราก็เนาะ มันใจเราก็สดชื่นไปอย่างหนึ่ง มันก็มีความสุขเห็นเป็นอย่างนี้ก็บอกไม่ถูกนะ จริง
อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้
ๆใช่
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับพี่
ที่บ้านนี้ตรงนี้เป็นเขตบ้านตะเตียวครับ
ตำบล
ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อจริงชื่อเพลินครับ
ชื่อเพลินเนาะ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ พี่เลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
มีชาเล่ครับแม่มันก็ชาเล่แหละแต่ผมจะเอาสมเอาบามันมาลูกมันก็บามันตัวหนึ่ง
อ๋อบรามันผสมชาโลเล่
ครับนั่นแหละ
ทำไมถึงทำอย่างนั้นครับพี่
ก็บางทีคนเขาไม่มีทุนซื้อเนาะเขาก็เลยเอาผสมข้ามพันธุ์มาพอลูกออกมาก็เป็นบามันเงี้ย พอบามันลูกออกมาบามันแต่แม่ก็ชาเล่ไง
อ๋อทำไมถึงอยากเลี้ยงวัวบรามันครับทั้งนั้น
ก็เห็นมันโครงสร้างมันสวยดีไงใช่
อ๋อ ชอบโครงสร้าง
ครับได้อย่างนี้เนื้อ
ครับผม แสดงว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบวัวบรามัน
ครับ
แต่ว่าไม่ได้มีตังค์ที่จะไปซื้อวัวบรามันมาเลี้ยง
ใช่ใช่ใช่มันก็ต้องผสมพันธุ์เอาข้ามสายพันธุ์ไง
ก็เลย ครับผมใช้คำว่าพัฒนาเนาะ
ครับ
พัฒนาสายพันธุ์เอา
ครับ
ทำไมถึงชอบวัวบรามันครับพี่
ก็มันรูปมันโครงสร้างมันใหญ่ดีนะ ครับใหญ่เนื้อ
ใหญ่เนื้อเนาะ
ใช่
ครับผมถ้าเป็นชาเล่ก็มีแต่เนื้อเนาะ
ครับเนี่ย
ครับผม แล้วหลักๆวัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับพี่
ก็แล้วแต่ถ้าแต่ก่อนผมซื้อรำ ซื้อหัวอาหารให้กินนะ
เคยซื้อด้วย
ครับซื้อแล้วช่วงนี้ราคาวัวมันถูกมันก็เลยเลี้ยงไปมันก็ไม่ได้อะไรเนาะ
ครับผม
มันก็เลยธรรมชาติ
ตอน ตอนที่ซื้อให้วัวกินนี่ ได้กำไรไหม
มันเรื่องเลี้ยงวัวมันได้กำไรหรอก แต่มันได้เป็นก้อนไง
อ๋อ
ใช่ มันได้เป็นก้อนมันเงินเพราะว่ามันอยู่ที่เงินเงินอยู่ที่วัวนี่แหละ คือรายได้เสริมไง
ครับผม ครับผม
เลี้ยงไปเรื่อยเวลาเราเดือดร้อนจริงเราก็ขายได้เป็นก้อนไง
อ๋อ
เวลาปกติเราก็ทำงานของเราปกติไป
แต่ ครับผมแต่ว่าเลี้ยงให้เป็นอาชีพเสริมเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
เว
ถ้า
ลาเราเดือดร้อนเงินพวกเราขายปุ๊บได้เป็นก้อนเลยไง
อ๋อ แล้วหลักๆให้กินอะไรบ้างครับที่นี่
ฟางครับฟางที่ก็มีเวลาก็หญ้า ตัดหญ้ามาให้มันกิน
ครับผมมีฟางมีหญ้าเนาะ
ครับใช่
ครับผม
ขายช่วงเมื่อ2-3 เดือนขายได้10,000 กว่าบาทเอง18,000
พี่นะ
ครับ ประมาณเกือบ2
กี่ตัวนะ
ปีอ่ะ
วัวกี่ตัวนะ
แรกวัวมันมี3 ตัวแล้วผมขายไปตัวหนึ่งไงขายไปตัวผู้ไปแล้ว
อ๋อได้เงินกี่บาท
18,000
18,000
ครับใช่
คิดว่าได้ราคาดีไหม
ไม่ตามหลักผมตั้งราคาอยู่ที่20,000 กว่านะ
อ๋อ
แต่ราคาวัวมันลง
ถูกมากเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับใช่
ครับผม แล้วตั้งแต่เลี้ยงมานี่มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
ไม่มีครับ เลี้ยงสัตว์ธรรมชาติไม่มีหรอก ก็ผมเลี้ยงแบบปกติเลย
เลี้ยงธรรมชาติ
ใช่ครับ
ไม่ได้เน้นหัวอาหาร
ช่วงนี้ไม่เน้น เพราะว่ามันต้นทุนมัน ไม่ได้ขายวัวไปก็ ถ้าเราขายวัวไปมันก็ไม่ได้เท่าที่เราเสียไปเนาะ
อ๋อ
ใช่มันก็ทำธรรมชาติไปก่อน
ครับผมคือขายวัวไปไม่ได้ค่าอาหารที่ซื้อให้มันกิน
ใช่ใช่นั่นแหละ
อ๋อก็เลยเลิกซื้อแล้ว
ครับใช่
ให้กินหญ้ากินฟางพอ
ครับใช่
ครับผม
ถ้ามีเงินก็ซื้อรำมาเสริมมันนิดหน่อยก็จบครับนั่นแหละ
อ๋อ ไม่เน้นหัวอาหารแต่ว่าซื้อรำให้กินแทน
ครับ ใช่ใช่
ครับผมถ้าให้กินรำนี่ต้องผสมอะไรบ้างไหมครับหรือว่ายังไง
ก็เอาใส่ฟางเนาะใส่ฟางแล้วก็โรยน้ำ โรยน้ำกับฟางอ่ะ
ครับผม
แล้วก็เอารำโรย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 แค่นั้นแหละมันก็กินดี
อ๋อ ครับผม แล้วเวลาวัวเข้าคอกนี่ต้องให้กินอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่ครับต้องใส่ฟาง ใส่ฟางใส่น้ำแค่นั้นแหละ
อืม ผมเห็นหลายๆคนนะ เวลาเขาเลี้ยงวัวนะเวลาวัวมาเข้าคอกนี่เขาจะใส่ฟางไว้ให้วัวกิน
ครับเนี่ยใส่ฟาง
เพราะอะไรพี่ต้องให้วัวกินฟางตอนเย็น
ก็ให้มันกินกลางคืนไง เพราะวัวมันชอบกินกลางคืนแล้วมันนอนเนาะกินนอนอ้วน
อ๋อ <laughs> ถูกต้องเลยพี่เนาะ
ครับ
คือถ้ามันได้กินแล้วนอนนี่อ้วนแน่นอนอ๋อฉะนั้นเป็นสาเหตุหนึ่งที่พี่พยายามที่จะเอาฟางไว้ให้วัวกินตอนเย็น
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
ให้กินเยอะไหมครับพี่หรือว่าไง
ก็พอดีพอดีสองตัวกะดูว่ากินหมดภายในคืนเดียวนะ
อ๋อ
กะเอา
ไม่ให้ล้นเนาะ
ครับใช่ใส่เยอะมันก็เหลือ
ครับผม
มันก็เรี่ยราด แต่พอดีพอดีมันก็โอเค
อืม ครับผมตอนนี้มัดอะไรอยู่ครับพี่นี่
มัดเชือกคอกวัว เพื่อไม่ให้มันหลุด
อ๋อแสดงว่ามันเคยเอาหัวซุกหลุดแล้ว <laughs> แบบนี้เรียบร้อยเลยเนาะ
ครับ
ไม่มีทางหลุดแน่นอน
แค่เชือก
อ๋อไม่ได้มัดด้วย
ครับปล่อยเลย
เคยมัดมาก่อนไหมครับในคอกนี่
ช่วงตัวที่ตัวผู้อยู่ผมมัด
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะมันตัวผู้มันจะขึ้นตัวเมียไงเพราะมันเป็นสัตว์แล้วนะตัวผู้เนาะ
อ๋อ ครับผม
ตัวนั้นเป็นสัตว์มันก็เลยขึ้นพวกเลยมันืก็จะชนกันผมก็เลยมัด
อ ม
ตัวผู้หนึ่งแล้วก็ตัวเมียหนึ่งแค่นั้นแหละ
ครับผมแต่ว่าพอวัวเราเหลือแค่สองตัวก็ปล่อยได้เลย
ครับ นั่นแหละปล่อยเลย
ครับผมโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ เท่าที่พี่เปลี่ยนสายพันธุ์เนาะ
ครับนี่เป็น
มาเลี้ยงวัวบราหมันนี่เลี้ยงง่ายไหม
ง่ายครับง่าย มัน
บางคนเขาบอกว่าวัวบราหมันนี่เลือกกินหญ้าจริงไหมคุณ
ไม่รู้นะผมเลี้ยงมาเห็นตัวนี้กินดีกินจน
โอ้
ว่าโอ้วัวมันกินที่ไหนมันเคยกินบ่
อันนี้คือฟางตอนเย็นนะผู้ชมครับไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะ แต่ผมชอบคำพูดที่พี่ว่าให้วัวกินแล้วนอนนี่
ครับ
สำคัญมากไหมครับ
สำคัญครับสำคัญช่วงนี้ที่มัน วัวมันกินนอนมันอ้วนนะ สำหรับผมถ้ามีผมมีดับเนี่ยผมก็มาโรย
อืม
แต่ช่วงนี้ก็ มีส่วน
ครับผมทำไมต้องสลัดฟางพี่
ถ้ามันกินมันจะไปอย่างเงี้ย มันจะดึงไปหมดเลยไงอย่างเงี้ย
อ่า
เราต้องตัดให้มันแตกอ่ะ
อ๋อ
ใช่
พอสลัดแตกนี่ได้ประโยชน์สูงสุดเลยเนาะ
ครับมันก็กินมันไม่ใช่เป็นก้อนเป็นก้อนมันก็ดึงไปทั้งหมด
ครับผม ก็ให้กิน อิ่มเลยแหละ <laughs> ผมว่าเนี่ย
นี่แหละ
แต่ว่าที่สำคัญก็คือกินแล้วนอน
สะอาดกินแน่นอน
แสดงว่าผูกข้างนอกนี้ก็ไม่ได้กินเท่าไหร่
มันขับมันก็กินนั่นแหละไปเรื่อยดีกว่าอยู่ในคอกมันวัวมันก็ต้องปล่อยบ้างแล้ว ก็มัดข้างนอกบ้างถ้าอยู่ในคอกมันก็ งั้นมันไม่ออกกำลังกายไง
อ๋อ มีครบทุกอย่างเลยเนาะกินออกกำลังกายแล้วก็นอน
เหมือนคนแหละ
ครับผม เห็นพี่มีครุน้ำเยอะเลยนะ วัวแค่2 ตัวนะพี่ทำไมมีครุน้ำเยอะจังเลยพี่
แต่ก่อนของพ่อแกมีด้วยไง
อ๋อ
แต่ก่อนของพ่อแก3-4 ตัวเนาะ
ครับผม
แล้วแกไม่ไหวแล้วเนาะผมก็เลยให้แกอยู่บ้านไป
อืม
แกก็เลยขายของแกหมด
ครับผม
นี่ก็เหลือของผมผมเพิ่งเลี้ยงได้กี่ปีเอง
พี่เพิ่งเลี้ยงได้กี่ปีครับ
เออ หนึ่งสองประมาณ5 ปี
ยากไหมเลี้ยงวัวนี่
ยากไหม เครื่องเลี้ยงวัวไม่ยากหรอกนุถ้าเราคิดว่าง่ายก็ง่ายนะ แต่ถ้าคิดว่ายากก็ยาก
ครับผม
ใช่แต่ผมคิดว่ามันไม่ยาก แค่เรามีเวลาให้มัน เราวันไหนว่างๆก็เกี่ยวหญ้าให้มันแล้วก็วางกินอย่างนี้
อืม ครับผม
ก็ให้น้ำตอนเที่ยงทีเดียวแค่นั้นแหละ
อืม สำคัญเลยคือเวลา
ครับ
ครับผม เวลาที่วัวเป็นสัดนี่สังเกตอาการยังไงบ้างครับพี่
ก็ดูเวลาเราจูงออกจากคอกเนาะแล้วมันจะขึ้นลูกมัน มันจะขึ้นลูกมันรอบสองรอบนั่นแหละคือว่าอาการของวัวเป็นสัด
ครับผม
แล้วมันจะไม่กินมันจะร้อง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  บางตัวมันจะมีเมือกตก
อืม ครับผม
นั่นแหละ
อ๋อถ้าเกิดว่าวัวไม่กินหญ้าร้องๆนี่
ครับเลย
อาจจะเป็นสัดเนาะ
ครับแล้วขึ้นถ้าขึ้นลูกมันนั่นชัวร์เลย
ครับผม
ถ้าเดินเดินไปก็มันขึ้นลูกมันอ่ะนั่นแหละ
อีกสักถ้าเห็นอาการอย่างนั้นอีกสักเท่าไหร่ถึงผสมพี่
ก็ถ้าเป็นผมผมเอาขึ้นเลย เอาตัวเรียกตัวผู้มาก็ขึ้นเลย
อ๋อพี่เน้นผสมตัวเหรอ
ครับใช่ผมสมตัวมากเพราะว่าผมไม่เน้นสมเทียมไง
อ๋อ
ผมชอบสมแท้
ครับผมนี่น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผสมติดง่ายเนาะ
ครับ
ครับผมเพราะว่าถ้าผสมตัวเนี่ยถ้าวัวไม่ให้ขึ้นมันก็ไม่ผสมเนาะอ๋อ
ครับ มันไม่ติด
ครับผมแสดงว่าเคยมีเขาเรียกว่าบทเรียนกับการผสมหลอดแน่นอนผมว่า
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ครับผมเห็นเขามามีแต่รถมีแต่พันกว่าพันกว่าผมก็ไม่รู้มาของแท้หรือเปล่าน้ำเชื่อเนาะคนเรามันก็ไม่รู้เนาะเขาคนเอามาใส่เราเนาะเราไม่รู้
อ๋อ อ๋อ ครับผม
แต่ถ้าเราเอาผสมแท้เรารู้เลยตัวนี้ใหญ่ไม่ใหญ่พ่อพันธุ์เป็นยังไง
อ๋อครับผมอันนี้เรื่องดีของการผสมพ่อพันธุ์เป็นตัวเนาะ
ครับ
ครับผม
ใช่
ตั้งแต่เลี้ยงมานี้มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
ไม่มีนะ
ไม่มีเลยอืม
ครับที่เคยเลี้ยงมาไม่มีนะ
ครับผม คิดว่าอยากจะเลี้ยงวัว ตัวใหญ่ไหมพี่หรือว่าไง
ก็เนี่ยผมพยายามจะผสมพันธุ์ให้มันไปเรื่อยแล้วมันก็ไปเรื่อยๆแม่ลูกของแม่แม่ของลูกไปกันเรื่อยๆนะ
พัฒนาให้ใหญ่ขึ้น
ใช่ใช่ใช่
ทำไมถึงอยากเลี้ยงวัวสายพันธุ์ใหญ่ๆครับพี่
ก็มันราคาดีกันเยอะ ราคาต่างกัน
อืม
ของผมนี่ถ้าเป็นราคาตัวขนาดนี้ก็อยู่ที่2 ขวบก็อยู่ที่ประมาณ20,000กว่า 27,000
ครับผม
นั่นแหละแต่ถ้าอย่างนู้นเขามันสายเลือดร้อยเนาะ
ครับผม
ยังไม่ได้ก็80-90เนี่ย มันก็ 30,000กว่า
อืม ครับผมแสดงว่าถ้าวัวที่มีโครงสร้างใหญ่น่าจะมีราคาดีแน่นอน
ใช่ใช่ ครับดีดีดี
ครับผม พี่ครับตอนนี้วัวราคาถูกมากเลยนะ
ถูกครับ
ทำไม ยังเลี้ยงได้ครับในเมื่อราคาถูกๆนี่
ก็ใจมันรักเนาะ ใช่ใจมันรัก เคยเลี้ยงแล้วก็ใจมันรักก็เลี้ยงไปเห็นมันก็มีความสุขไง
อ่ะผมถามนิดๆนะพี่นะ
ครับ
ความสุขที่ได้จากการเลี้ยงวัวนี่เป็นความสุขแบบไหนพี่
มันเป็นความสุขทางใจนะ มันเห็นแล้วมีความสุขไงมันเห็นใจเราก็เออเนาะ มันใจเราก็สดชื่นไปอย่างหนึ่ง มันก็มีความสุขเห็นเป็นอย่างนี้ก็บอกไม่ถูกนะ จริงๆใช่ครับ
อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ แต่ว่ามีความสุขแน่นอน
ใช่ใช่
อืม
เห็นมันกินเห็นมันโตแล้วก็ดูไปมันก็มีความสุขมันก็เรา ยังไงบอกไม่ถูกอ่ะ
อืมไม่ได้มองราคา
ใช่ครับ แต่ถ้าว่าผมจะเลี้ยงตัวเมียเน้นตัวเมียถ้าตัวผู้เราก็เลี้ยงไว้มันก็มันไม่ได้เนาะก็ต้องขายนั่นแหละ
ครับผมโอเคครับแต่ว่าเป้าหมายเราชัดเจนเนาะเราอยากจะพัฒนา
ใช่ใช่
ให้วัวมีโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้น
ครับ
ครับผม แล้วเวลาวัวไม่สบายนี่สังเกตอาการยังไงบ้างครับพี่
ก็อย่างเช่นไอตัวล่าสุดเนาะตัวที่ผมขายไปเนี่ย มันจะเป็นโรค ไข้3 วัน ขามันจะแข็ง แล้วมันจะเดินไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่า น้ำมูกจะไหล
อ๋อ
นั่นรู้เลยว่าวัวจะไม่สบาย
ครับผม
ให้หมอเรียกหมอมาฉีดเข็มละ 100
ไข้ขาแข็งน่ะไข้3
ครับ
วันน่ะ
ใช่ครับ
เป็นกี่วันถึงได้รักษาครับ
ผมเห็นปุ๊บเป็นเห็นปุ๊บผมเอาหมอมาฉีดเลย
รักษาทัน
ทันครับ
อาการแรกที่เป็นโรคไข้ไอ้3 วันเนี่ยอาการที่แรกที่เป็นคืออาการยังไงพี่
ขามนเดินไม่ไหวขามแข็งเดินแบบไม่ค่อยมีแรง
เดินยังไงพี่เดินให้ดูหน่อย
เดินขาก็แข็งเงี้ยช้าๆเงี้ย ช้าๆเงี้ยแล้วก็น้ำมูกก็ไหลแล้วน้ำลายก็ยืด
อ๋อ อ๋อ ครับผม ชัดเลยเคยเลี้ยงมาเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไหม
ใช่ เคยครั้งหนึ่ง
อ๋อเรามีบทเรียนมาแล้ว
ครับ
ไม่มีตายเนาะ
ไม่ครับไม่
รักษาทันหมดเลย
ครับ
ถ้าเกิดว่าคนไม่รู้อาการนี่
อืม
คิดว่าวัว ขาพลิกขาอะไรเนาะ
ครับใช่
อ๋อเมื่อไหร่
ผมก็ต้องหาความรู้ด้วยไง
ครับผม
เปิดดู YouTube เปิดดูอะไรว่าวัวไม่สบายเป็นยังไงเวลานี้เป็นยังไงก็ต้องดูความรู้ของเบื้องต้นเนาะ
อืม ครับผม ครับผม
นั่นแหละ
คือถ้าเกิดว่าเราซื้อวัวเป็นแสนมาเลี้ยงเนาะ
อืม
พี่คิดว่ามันขาดทุนไหม
ขาดทุนนะมันก็ขาดทุนนะอยู่ที่เราจะขายได้คืนหรือเปล่าไม่ได้คืนหรอก นะมันก็ต้องมีวัวขึ้นวัวลงมันส่วนมากไม่ค่อยมีกำไรหรอกวัว
ครับผม
แต่มันได้เป็นก้อนนั่นแหละที่มันได้ที่เขาขายกันนะมันได้เป็นก้อนกัน
อืม ครับผมแต่ถ้าซื้อวัวหลัก พันหลัก หมื่นมามันก็เจ็บตัวน้อยนะ
อืม
ถูกต้องไหม
ครับใช่ใช่
ครับผมฉะนั้น
แต่ผมเลี้ยงวัวเนี่ยผมคิดไปผมตีไป เฉพาะเลี้ยงวัวผมตีไปปีละพันเอง ก็เดือนละพัน
เดือนละพัน
ใช่
คือ
ปีหนึ่งก็ถ้าขายได้ก็10,000 กว่าบาท นั่นแหละ
อ๋อเราตีมูลค่าของวัวเรา
ปีมันก็ ใช่ใช่นั่นแหละ
เดือนละ 1,000 บาท
ใช่
ฉะนั้นถ้าเกิดจะซื้อวัวก็ควรไม่ซื้อไม่เกินสัก 15,000เนาะ
<laughs> ครับนั่นแหละ
ปีหนึ่งก็ 12 วันเนาะ
นั่นแหละ
ถ้าให้กำไรเขาไป 3,000เนาะเป็น
อืม
15,000 อ๋อซื้อให้อิงกับราคาเนื้อหรือราคาที่เราคิดว่ามันความเป็นไปได้เนาะสำหรับตัวพี่มองแค่
นั่นแหละ ครับ
เดือนละ 1,000บาท
เดือนละพันใช่ เดือนละพันเลี้ยงไปเดือนละพันนั่นแหละ
ครับผม
ไม่คิดอะไรมากมายถึงเวลาก็
โอ้
ถ้าเราจะเป็นจริงไม่มีเงินเราก็ได้เงินก้อนนี้แหละมา
ครับผมแต่ถ้าเราจะซื้อมาเลี้ยงเราก็ควรไม่ควรซื้อแพงเนาะ
ครับใช่ใช่
ครับผมก็ควรซื้อคิดว่าเลี้ยงเขาเลี้ยงก็คือเดือนละพันเหมือนกัน
พอดี <laughs>
ให้กำไรไป 3,000เนาะเป็น 15,000เนาะ
ครับนั่นแหละ
ครับผม เอาใบแก่ๆ
สุกก็ได้มันสุกง่ายหน่อยถ้าอยากให้ติดเดียวก็เอา ใส่ ใส่ใส่เสร็จแล้วเอาใบเขียวใส่ตามหลัง
อ๋อเอาใบแก่ใส่ก่อน
ครับใบสุกใส่ก่อนครับใส่ตามหลัง
ครับผม
ทีนี้เราก็จุดแล้วมันก็ไหม้แต่ข้างล่างข้างล่างควันมาร้อนๆมันก็ไหม้ไปเรื่อยๆ มันก็มีแต่ควัน
ครับผมอันนี้คือวิธีการไล่ยุงที่นี่
ครับใช่
ครับผมจุดจนปี๊บจะผูกหมดแล้วเนาะ
ผูจะผูกหมดแล้วนี่ข้างล่างไปหมดแล้ว
อ๋อทำมากี่ปีครับอย่างนี้เนี่ย
หลายปีอยู่ครับตั้งแต่มีวัว ทำเรื่อยๆแล้วแต่บางวันบางวันทำ ตั้งแต่มีวัวมาก็ทำเรื่อยๆแล้ว
อ๋อใช้ได้ดีเลย
ครับก็ดีอยู่ มันก็โอเคครับดีขึ้น
ดีขึ้นเนาะ ครับผมใช้ตะไคร้แก่อยู่ด้านล่าง
ครับ
แล้วตัวอ่อนอยู่ด้านบน
ใช่
ต้องผสมอะไรไหมพี่
ไม่ต้องครับไม่ต้องใส่จุดเลยเป็นควัน
ควันเยอะไหม
ยุงหายหมด ก็เยอะอยู่นะ
เยอะมากเลยโอ้
ครับเยอะ
โอเคครับ
ก็มันลดต้นทุนได้เยอะ ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าใช้ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติเนาะ
ใช่ใช่ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ครับผม เราก็ไม่ได้เน้นอะไรให้วัวอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ครับผมเลี้ยงยังไงก็ได้ให้เกิดกำไรสูงสุดเนาะ
ครับใช่ใช่
ครับผม
ให้มีต้นทุนต่อยอดไปเรื่อย
คิดอยากจะซื้อวัวแพงๆมาเลี้ยงไหม
ก็คิดนะผมแต่ผมส่วนมากผมจะเอาแค่นี้กว่าไปเรื่อยๆไป แต่ใจก็คิดแต่มันไม่มีทุนเนาะเราก็ต้องเลี้ยงไปเรื่อยอย่างนี้แหละสมไปเรื่อยพันสายพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ไปเลี้ยงใหญ่เอง
ใช้การพัฒนาเอา
ใช่
ครับผม
พัฒนา
ไม่ต้องรีบร้อนที่จะซื้อของแพงๆมาเลี้ยงเนาะ
ครับเนาะใช่
ครับผม สุดท้ายนะครับอยากให้พี่ฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำยังไงบ้างครับ
อืมอันดับแรกเลยนะเลี้ยงวัวมันก็ต้องเอาใจใส่นิดนึง แต่ถ้าการเลี้ยงวัวถ้าเราคิดว่ายากมันก็ยากคิดว่าง่ายมันก็ง่ายอยู่ที่เราเลี้ยง ถ้าเรารักมันมากประเภทต้องซื้ออะไรซื้อให้มันกินมันต้นทุนเราก็ไม่ไหวเนาะเราก็ปกติผูกไว้เช้าเที่ยงเย็นให้น้ำตอนเย็นเอาข้าวตัวเช้าเอาออก
ครับผม ครับผม
อยู่ที่ใจรักด้วยถ้าใจไม่รักก็แป๊บๆก็เลิกเลี้ยง
ครับ อืม
แต่ถ้าใจรักก็เห็นวัวปุ๊บเราก็มีกำลังใจใช่ไหมล่ะนั่นแหละ
ครับผม โอเคครับ
มีกำลังใจ
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม